สวัสดีครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะมาดูกันเกี่ยวกับ Memory Skill นะครับ ว่าใน ว่ามอนสเตอร์ที่อยู่ข้างๆเนี่ยมันจะไม่ตายนะครับ แล้วทำไมตัวที่ยิงไปมันตาย เพราะว่าอากูมอนผมมันจ้วงไปอีกทีหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะทดสอบกันว่า เมื่อเลเวลดิจิมอนสูงขึ้นจะมีผลต่อความแรงสกิลไหมนะครับ เราจะทดสอบดูว่ามันมีผลไหมถ้าเกิดเลเวลดิจิมอนเราสูงขึ้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าดับเลยนะครับ เพราะว่าสร้างความเสียหายให้ได้มากกว่า เมื่อกี้เนี่ยความเสียหายมันประมาณ เก้าร้อย ครับ ตอนนี้เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ก็อาจจะสรุปได้เลยนะครับว่า เลเวลดิจิมอนที่สูงขึ้นก็ย่อมมีผลที่จะทำให้สกิลนั้นแรงขึ้นไปตามนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะดูกันว่าถ้าเกิดเป็นอากูมอนเลเวล เก้าสิบเก้า เนี่ยมันจะเล่นได้ถึงแค่ไหนนะครับ จะทดสอบให้ดูเลเวล เจ็ดสิบ ก่อนว่าเมื่อ ใช้สกิลใส่เคเบโลมอนแล้วเนี่ย เลือดจะเหลือ เยอะพอสมควรนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาลองดูของเลเวล เก้าสิบเก้า กัน เอาละครับในส่วนของเลเวล เก้าสิบเก้า นะครับ ก็จะพบว่าเมื่อยิงสกิลไปแล้วเนี่ย มอนสเตอร์ยังไม่ตายนะครับ ก็เคเบโลมอนหัวหน้าเลือดจะเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่าน้อยกว่าที่เลเวล เจ็ดสิบ ทำได้นะครับ ส่วนดิจิมอนระดับธรรมดาก็จะเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สรุปได้ว่าเมื่อดิจิมอนมีเลเวลสูงขึ้นนะครับ ก็จะทำให้สกิลที่ปล่อยออกไปแรงขึ้นด้วย แต่ว่าก็จะใช้ได้ในระดับหนึ่งครับ ในส่วนของสกิล สเปซลอร์ด ขั้นต่ำ ถ้าเกิดใครที่อยากได้ความแรงกว่านี้ก็อาจจะต้องหาพวกขั้นกลางขึ้นไปนะครับมาใช้ และเดี๋ยวต่อไปเราจะไปทดสอบขั้นกลางกันนะครับ ว่าจะสามารถใช้ได้ถึงแค่ไหนนะครับโอเคครับ ก็ยังอยู่กันที่เคเบโลมอนเจ้าปัญหาเหมือนเดิม แต่ว่าสกิล สเปซลอร์ด ขั้นกลางได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับอากูมอนเลเวล เจ็ดสิบ ก็หลังจากที่ลองใช้เนี่ย ก็จะพบว่า มอนสเตอร์ก็ยังไม่ถูกจัดการนะครับ ก็มี เอช พี เหลืออยู่ก็จะประมาณใกล้ๆเคียงกับขั้นต่ำของเลเวล เก้าสิบเก้า ที่ทำได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเลเวลค่อนข้างมีผลพอสมควรในการใช้สกิลนะครับ โอเคครับ อากูมอนเลเวล เก้าสิบเก้า ของผมก็ติดตั้ง สเปซลอร์ด ขั้นกลางเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาทดสอบกันเลย ยิงสกิลไปแล้ว ตายหมดเลยครับ อ่า ก็ทีนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าถ้าเกิดเป็นเลเวล เก้าสิบเก้า แล้วก็ใช้ สเปซลอร์ด ขั้นกลางจะเล่นได้ถึง map ไหนนะครับ โอเคครับ จากที่ทดสอบมาครับ ตัว มอนสเตอร์ ใน map อื่นๆเนี่ย เอช พี จะค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถ้าลองเทียบกับ Dark Tower แล้ว เอช พี จะน้อยกว่านะครับ โดย อากูมอน เลเวล เจ็ดสิบ ก็สามารถทำ damage จาก วอร์ม ก็ดับสนิทเหมือนกันครับ เลือดจะเยอะกว่าวอลมอนนิดนึง ไหมนะครับ ก็อาจจะไม่เหมาะนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่สกิลที่แบบว่ายิงโป้งเดียวแล้วจอด ก็เดี๋ยวลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าจะ หามาใช้งานกันไหมนะครับ หรือว่าถ้าเกิดไม่อยากลุ้น ว่าจะสุ่มได้สกิล สเปซลอร์ด ไหม ก็อาจจะลองหาดิจิมอนที่มี สกิลหมู่มาลองใช้งานดูนะครับ โอเคสำหรับในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ